ประกาศิตราชามังกร บทที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบสี่ จะไม่มีอันตราย ท่านพ่อมีตำนานเช่นนี้ด้วยหรือทำไมข้าพเจ้าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลย จูชิงเยโว่ถามอย่างงงงวยมาก ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาตำนานนี้มีน้อยลงแน่นอนว่าคุณไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน คุณต้องรู้ว่าเราเคยมีปรมาจารย์มากมายในภูมิภาคตะวันออก และในขณะนั้นก็มีผู้ฝึกฝนเวทมนต์มากมายเช่นกัน เพียงแต่ว่าด้วยการจัดตั้งพันธมิตรผนึกอสูร ความอยู่รอดของผู้ฝึกฝนอสูรก็ถูกคุกคามอย่างมาก และผู้ฝึกฝนอสูรเหล่านั้นก็ค่อยๆหายไป ว่ากันว่าคนเหล่านี้ซ่อนตัวอยู่ในอีกโลกหนึ่ง บางคนบอกว่าพวกเขาได้เปิดอาณาจักรลับให้ผู้ฝึกฝนปีศาจซ่อนตัวไว้ อย่างไรก็ตามไม่มีใครสามารถบอกได้อย่างชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้น อย่างไรก็ตามภูเขาเกลูนั้นชั่วร้ายมากดังนั้นคุณไม่ควรไปที่นั่นจะดีกว่า จู้หยวนจิยังคงโน้มน้าวใจ ท่านพ่อถ้าผมไม่ไปที่ภูเขาเกลูแล้วไปเอาหญ้าศักดิ์สิทธิ์มา ผมคงอยู่ภายใต้หน้ากากไปตลอดชีวิต จูชิงซิ่วพูดอย่างกังวลใจ หากเธอไม่สามารถคว้าโอกาสนี้ไว้ได้เธอก็อาจจะไม่สามารถถอดหน้ากากบนใบหน้าของเธอออกได้ แม้ว่าคุณจะได้รับหญ้ากล้ามเนื้อศักดิ์สิทธิ์ในตอนนั้น มันก็จะไม่มีประโยชน์หากไม่มีเภสัชกรอย่างเฉินปิง จู้หยวนจีเงียบโดยไม่รู้ว่าเขากำลังพูดถึงอะไร ผู้อำนวยการจู้ไม่ต้องกังวลฉันจะดูแลคุณจู้อย่างดีเราจะกลับมาทันทีที่เราได้รับหญ้ากล้ามเนื้อศักดิ์สิทธิ์จะไม่มีอันตรายใดๆ เฉินปิงติดตามจูหยวนจีแล้วพูดว่า เมื่อจู้หยวนจีได้ยินสิ่งนี้เขาทำได้เพียงพยักหน้าเห็นด้วย เขาเคยเห็นความสามารถของเฉินปิงมาก่อนแม้แต่ชี่หีงอในอาณาจักรมหายานก็ถูกฆ่าด้วยดาบ แม้ว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นเขาควรจะสามารถจัดการกับมันได้ เฉินปิงพาจูชิงซิ่วและจีหยุนจากนั้นก็ออกจากเมืองจูเจียโดยเรือเหาะ ภูเขาเจอเมเนียมอยู่ห่างจากเมืองจูเจียหลายพันไมล์และภูเขาเจอเมเนียมอยู่ใกล้กับนอร์เทิร์นเทริทอรีโดยส่วนหนึ่งของเทือกเขาทอดยาวไปจนถึงปลายสุดทางใต้สุดของนอร์เทิร์นเทริทอรี แต่เมื่อเฉินปิงและคนอื่นๆกำลังมุ่งหน้าไปยังภูเขาเกอลู่ด้วยเรือเหาะ ทันใดนั้นปรากฏการณ์แปลกๆเหนือภูเขาเกลูก็เปลี่ยนไปทันที ฉันเห็นแสงสีขาวพุ่งออกมาจากภูเขา และท้องฟ้าเหนือพื้นที่ตะวันออกทั้งหมดก็เริ่มกลายเป็นภาพลวงตา ในแสงนั้นดูเหมือนจะมีเสียงคำรามของม้าทองคำและม้าเหล็ก และเสียงสงคราม พระภิกษุในภาคตะวันออกทุกคนต่างตกตะลึงด้วยนิมิตนี้ นี่คืออีกโลกในตำนานเหรอ จูชิงซิ่วพูดด้วยความตกตะลึงขณะที่เธอมองดูปรากฏการณ์ประหลาดในท้องฟ้าและบนโลก คุณเฉินมีโบราณวัตถุในภูเขาเกอลู่บ้างไหม หนิงจือก็มองภาพนั้นแล้วถาม เฉินปิงมองผ่านช่องหน้าต่างของเรือเหาะเพื่อดูปรากฏการณ์ประหลาดของสวรรค์และโลกภายนอก จากนั้นค่อยๆส่ายหัวแล้วพูดว่า นี่ไม่ใช่ซากปรักหักพังและไม่ใช่อีกโลกหนึ่งนี่คือสนามรบที่เทพเจ้าและปีศาจต่อสู้กัน ดูเหมือนว่าสนามรบของเทพเจ้าและปีศาจที่นี่จะถูกแบน นี่เป็นเพราะการห้ามอ่อนแอลงทำให้รัศมีของสนามรบของเทพเจ้าและปีศาจถูกเปิดเผย สนามรบระหว่างเทพและปีศาจ ไม่คิดว่าจะมีสนามรบระหว่างเทพและปีศาจในสถานที่รกร้างในภูมิภาคตะวันออกแห่งนี้ จีหยุนพูดด้วยความอยากรู้อยากเห็น ภาคตะวันออกไม่รกร้างเมื่อก่อน แต่ต่อมากลับกลายเป็นเช่นนี้ จูชิงซุยอธิบายอย่างรวดเร็ว ไปกันเถอะบรรยากาศสนามรบของเทพเจ้าและปีศาจได้รั่วไหลออกมา คาดว่าคงมีคนไปที่นั่นมากมายไปดูกันเถอะ เฉินปิงรู้ดีว่าจะต้องมีสมบัติล้ำค่าที่คาดไม่ถึงมากมายในสนามรบระหว่างเทพและปีศาจ คนอื่นจะรู้แน่นอนดังนั้นตอนนี้เมื่อออร่าของสนามรบของเทพเจ้าและปีศาจรั่วไหลออกมา ผู้คนจำนวนมากจะรีบไปที่นั่น จีหยุนพยักหน้าเร่งความเร็วเรือเหาะและมุ่งหน้าไปยังภูเขาเกลู ในเวลาเดียวกันชายชราหลังค่อมคนหนึ่งตามมาด้วยผู้ฝึกฝนปีศาจที่ถือดาบสองคนก็ปรากฏตัวขึ้นในดินแดนตะวันออกด้วยแสงสีขาว ทั้งสามคนนี้ล้วนเป็นสมาชิกของพันธมิตรผนึกปีศาจหลังจากได้รับความช่วยเหลือจากเมืองชีเจียพวกเขาทั้งสามคนก็ใช้อาเรเคลื่อนย้ายมวลสารเพื่อมาที่ภาคตะวันออก อาเร teleport นี้สามารถใช้ได้โดยองค์กรที่ทรงพลังที่สุดเช่น พันธมิตรผนึกปีศาจเท่านั้น บทที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบห้า สมองบางส่วน หัวหน้านิกายนี่เป็นครั้งแรกที่เราปรากฏตัวในรอบร้อยปีที่ผ่านมา ตราบใดที่เราจับเฉินปิงได้ในครั้งนี้ เราก็สามารถเข้าและออกจากพันธมิตรผนึกปีศาจได้อย่างอิสระและเราจะไม่ถูกคุมขังในดันเจี้ยน ผู้ฝึกฝนปีศาจที่อยู่ข้างหลังชายชราหลังค่อมพูดอย่างตื่นเต้น เทียนหลัว เทียนซาคุณสองคนติดตามฉันมาหลายปีแล้ว ทำไมคุณถึงยังคิดถึงโลกภายนอกอยู่ มีอะไรผิดปกติกับดันเจี้ยนของพันธมิตรผนึกปีศาจ เราไม่ได้ขาดทรัพยากรใดๆในช่วงร้อยปีที่ผ่านมาและเรายังคงสะอาดอยู่ หลังจากที่ชายชราหลังค่อมพูดจบเขาก็เหลือบมองนิมิตของสวรรค์และโลก และพูดต่อ เทียนหลัวไปที่สถานที่ที่มองเห็นสวรรค์และโลกเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น และอย่าเริ่มความขัดแย้งโดยไม่ได้ตั้งใจ อัญญประกาศคู่ ฉันจะพาเทียนซาไปที่เมืองชีเจียเพื่อดูว่าเฉินปิงสามารถฆ่าพระมหายานระดับหนึ่งด้วยดาบเพียงเล่มเดียวได้หรือไม่ ความแข็งแกร่งของเขาไม่ด้อยกว่าของคุณอย่างแน่นอน เธอต้องไม่ประมาทแม้ว่าตอนนี้เราจะอยู่ภายใต้การควบคุมของพันธมิตรผนึกปีศาจแต่เราไม่ใช่สุนัขของพันธมิตรผนึกปีศาจก่อนที่จะทำอะไรเราต้องมั่นใจในความปลอดภัยของเราเองก่อน จงจำคำสอนของพระสังฆราช หลังจากที่เทียนหลัวพูดจบร่างของเขาก็หายไปในพริบตามุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่สวรรค์และโลกมีปรากฏการณ์แปลกประหลาด ชายชราหลังค่อมพาเทียนซาไปที่เมืองชีเจีย ต้องบอกว่าชายชราหลังค่อมมีสมองอยู่บ้างในการพูดแบบนี้ แม้ว่าผู้คนจะต้องก้มหัวลงใต้ชายคา แต่เขาก็มีตำแหน่งที่ชัดเจนและไม่ใช่สุนัขจากพันธมิตรผนึกปีศาจ ไม่นานหลังจากที่หลัวหายตัวไปในวันนั้นเฉินปิงก็นั่งอยู่บนเรือเหาะและขมวดคิ้วทันที จีหยุนระวังไว้มีออร่าลึกลับเข้ามาใกล้เรา ขณะที่เฉินปิงพูดจบร่างหนึ่งก็หยุดอยู่หน้าเรือเหาะแล้ว บุคคลนี้ถือดาบสีแดงเลือดและร่างกายของเขาถูกล้อมรอบด้วยหมอกสีดำ มันคือเทียนหลัว สถานที่แห่งนี้อยู่ห่างจากภูเขาเกลูเกือบหมื่นไมล์ถ้าเราบินไปที่นั่นคงใช้เงินเป็นจำนวนมากแน่นอน ตอนนี้เรือเหาะปรากฏขึ้นแน่นอนว่าเทียนหลัวต้องการขึ้นเรือเหาะ ฉันไม่คิดว่าจะมีเรือเหาะในภูมิภาคตะวันออกอันรกร้างนี้ ฉันสงสัยว่าฉันจะนั่งรถไปได้ไหม เทียนหลัวถือดาบยาวแล้วถามเรือเหาะเสียงดัง จีหยุนมองไปที่เฉินปิงเขาไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไร ท้ายที่สุดแล้วออร่าที่ปะทุออกมาจากร่างของเทียนหลัวทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อย ยิ่งกว่านั้นเทียนหลัวคนนี้ดูเหมือนผู้ฝึกฝนปีศาจเมื่อมองแอลวบแรก จีหยุนไม่รู้จักตัวตนของเขาและไม่กล้าตอบง่ายๆ ผู้ฝึกฝนอสูรระดับนี้ปรากฏตัวในภาคตะวันออกเมื่อใด ดูเหมือนนะว่าผู้ฝึกฝนอสูรนี้จะต้องไปถึงระดับที่สองของอาณาจักรมหายานแล้ว จูชิงซิ่วขมวดคิ้วและกล่าวว่า ตอนนี้เธอได้ฟื้นคืนสู่อาณาจักรมหายานระดับแรกแล้ว เธอถือเป็นปรมาจารย์ในนิกายหวานเจียนในระดับนี้ คุณต้องรู้ว่าสำนักว่านเจียนมีสถานะที่สูงมากในภูมิภาคตะวันออกทั้งหมด หากไม่ใช่เพราะพันธมิตรผนึกปีศาจ สำนักว่านเจียนจะไม่ถูกทำลาย แต่ตอนนี้ผู้ฝึกฝนปีศาจระดับที่สองของอาณาจักรมหายานก็ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งทำให้จูชิงซิ่วประหลาดใจ เฉินปิงไม่ได้พูดอะไรในเวลานี้เมื่อเผชิญหน้ากับผู้ฝึกฝนปีศาจที่อยู่ตรงหน้าเขา เฉินปิงก็ไม่มีทางรู้ตัวตนของอีกฝ่ายได้เลย แม้ว่าผู้ฝึกฝนปีศาจจะไม่ใช่คนเลว แต่เฉินปิงไม่รู้ว่าผู้ฝึกฝนปีศาจคนนี้มาจากพันธมิตรผนึกปีศาจหรือไม่ ถ้าเป็นคนจากพันธมิตรผนึกปีศาจคงลำบากแน่ ท้ายที่สุดแล้วพันธมิตรผนึกปีศาจยังสนับสนุนผู้ฝึกฝนปีศาจจำนวนมากอีกด้วย ให้ตายเถอะคุณไม่ได้ยินที่ฉันพูดเหรอ ในเมื่อคุณไม่จำเป็นต้องดื่มไวน์เป็นโทษขอองค์การปิ้งก็อย่าตำหนิฉันที่หยาบคาย เทียนลัวโกรธเมื่อเห็นว่าคนในเรือเหาะยังไม่ตอบสนอง ดาบสีแดงเลือดในมือของเขาฟันไปทางเรือเหาะ เมื่อเผชิญหน้ากับดาบเล่มนี้จียุนก็สะดุ้งและรีบควบคุมเรือเหาะเพื่อหลีกเลี่ยงมัน เมื่อจูชิงซิ่วเห็นสิ่งนี้เธอก็กระโดดออกมาและฟันดาบยาวในมือของเธอทันที บูม ทันใดนั้นแสงดาบทั้งสองก็ชนกันและร่างของจูชิงซิ่วก็ปลิวไปทันที เมื่อเทียนหลัวเห็นสิ่งนี้สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย บุคคลจากสำนักว่านเจียน จูชิงซิ่วรักษารูปร่างของเธอให้มั่นคง จ้องมองไปที่เทียนหลัวแล้วพูดว่า ในเมื่อคุณรู้ว่าฉันเป็นสมาชิกของนิกายหวานเจี้ยน รีบออกไปจากที่นี่อย่างรวดเร็ว ไม่เช่นนั้นคุณจะตายโดยไม่มีสถานที่ฝังศพ จูชิงซิ่วต้องการใช้นิกายว่านเจียนเพื่อทำให้อีกฝ่ายหวาดกลัวเนื่องจากอีกฝ่ายรู้ว่าเขาเป็นศิษย์ของนิกายว่านเจียนเขาจึงต้องรู้ว่านิกายว่านเจียนนั้นทรงพลังแค่ไหน บทที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบหก รังแกคนไม่กี่คนด้วยมากกว่านี้ แต่ใครจะคิดว่าหลังจากที่หลัวได้ยินเรื่องนี้ในวันนั้นเขาก็หัวเราะทันทีและพูดว่าคุณต้องการใช้ชื่อของสำนักว่านเจียนเพื่อทำให้ฉันกลัวไหมสำนักว่านเจียนถูกทำลายโดยพันธมิตรผนึกปีศาจของเราเมื่อนานมาแล้วคุณคิดว่าฉันไม่รู้เหรอ คุณเป็นปลาที่เล็ดลอดผ่านตาข่ายของสำนักว่านเจียนวันนี้ฉันบังเอิญฆ่าคุณซึ่งถือได้ว่าเป็นความสำเร็จเล็กๆอัญประกาศคู่ต้องบอกว่าในวันนั้นหลัวกระโดดและตรงไปที่จูชิงซิ่ว การแสดงออกของจูชิงซิ่วเปลี่ยนไปอย่างมากเขาไม่เคยคิดเลยว่าผู้ฝึกฝนปีศาจที่อยู่ตรงหน้าเขาจะเป็นสมาชิกของพันธมิตรผนึกปีศาจจริงๆ แต่เมื่อเทียนหลัวมาถึงหน้าจูชิงซิ่วร่างของเฉินปิงก็ปรากฏขึ้นทันที จู่ๆเขาก็ชกออกไป บูม หมัดนี้บังคับให้เทียนหลัวหยุด คุณโอเคไหม เฉินปิงมองไปที่จูชิงซิ่วแล้วถาม ฉันสบายดี จูชิงซิ่วส่ายหัว เฉินปิง เทียนหลัวตกใจเมื่อเห็นเฉินปิงปรากฏตัว เฉินปิงมองไปที่เทียนหลัวเขาไม่แปลกใจเลยที่เทียนหลัวรู้จักเขา ท้ายที่สุดแล้วพันธมิตรผนึกปีศาจก็ไล่ตามเขาไป วันนี้เป็นวันโชคดีของฉันจริงๆฉันได้พบคุณจริงๆเมื่อฉันจับตัวคุณและนำคุณกลับไปที่พันธมิตรผนึกปีศาจคุณจะไม่เพียงประดิษฐานเป็นเวลาร้อยปีเท่านั้นแต่คุณยังจะสามารถเข้าออกได้อย่างอิสระอีกด้วยในพันธมิตรผนึกปีศาจ เทียนหลัวดีใจมากทันใดนั้นก็ยกดาบยาวในมือขึ้นและฟันไปที่เฉินปิงอย่างดุเดือด ในขณะนี้เทียนหลัวลืมคำแนะนำของชายชราหลังค่อมไปนานแล้วและต้องการจับกุมเฉินปิง แสงดาบระเบิดทันทีและเฉินปิงปกป้องจูชิงซิ่วและถอยกลับอย่างต่อเนื่องความแข็งแกร่งของอาณาจักรมหายานระดับสองไม่ควรถูกมองข้าม หลังจากพาจูชิงซิ่วไปยังสถานที่ที่ปลอดภัยแล้วเฉินปิงก็รักษารูปร่างของเขาให้มั่นคงและดาบสังหารมังกรก็ปรากฏขึ้นในมือของเขาทันที มังกรคำรามและแสงดาบก็เปล่งประกาย เส้นแสงดาบก็ระเบิดในมือของเฉินปิงด้วย บูมบูมบูม ด้วยการปะทะกันของแสงดาบเทียนหลัวรู้สึกถึงพลังมหาศาลที่เข้ามาหาเขาทำให้เขาต้องถอยออกไป ดาบสีแดงเลือดในมือของเขาสั่นอย่างรุนแรง ช่างเป็นเด็กดีเจ้าอยู่ในระดับที่เจ็ดของอาณาจักรความทุกข์ยากแต่เจ้าสามารถระเบิดพลังดังกล่าวได้หากข้าไม่ทราบความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเจ้าล่วงหน้าข้าคงได้รับความสูญเสียจากการฟาดดาบครั้งนั้นตอนนี้ เทียนหลัวมองไปที่เฉินปิงด้วยสายตาที่เพ่งความสนใจเล็กน้อย เฉินปิงถือดาบสังหารมังกรด้วยสีหน้าจริงจังเพราะคนที่อยู่ตรงหน้าเขาก็ไม่ง่ายที่จะรับมือเช่นกัน ฉันเห็นเทียนหลัวค่อยๆยกดาบสีแดงเลือดในมือของเขาและความว่างเปล่ารอบตัวเขาก็เริ่มสั่นคลอน หลังจากนั้นทันทีความว่างเปล่าก็เริ่มแอตกออกและรัศมีสีแดงก็อัดแน่นเข้าไปในดาบสีแดงเลือดจากรอยแตก วินาทีต่อมาร่างของเทียนลั่วก็หายไป บูม จากนั้นแสงดาบก็ดูเหมือนจะยิงออกมาจากความว่างเปล่า แสงเย็นวูบวาบในดวงตาของเฉินปิงเขาถือดาบสังหารมังกรไว้ในมือทั้งสองข้างแล้วยกมันขึ้น ดาบเล่มนี้เปล่งประกายด้วยแสงสีทอง พร้อมกับเสียงอึกกระทึกความว่างเปล่าทั้งหมดดูเหมือนจะระเบิด เฉินปิงและเทียนหลัวถอยไปพร้อมๆกัน แต่เพียงครู่เดียวเท่านั้นที่ทั้งสองคนรีบวิ่งออกไปอีกครั้งพร้อมด้วยแสงดาบและเสียงคำราม จีหยุนและจูชิงซิ่วที่กำลังดูการต่อสู้ต่างกังวลอย่างมากพวกเขาไม่รู้ว่าเฉินปิงเป็นคู่ต่อสู้ของผู้ชายคนนี้หรือไม่ คุณเฉินให้ฉันช่วยคุณ หลังจากเห็นเฉินปิงต่อสู้กับคู่ต่อสู้มาระยะหนึ่งแล้วจูชิงซิ่วก็ก้าวไปข้างหน้าด้วยดาบ แม้ว่าจูชิงซิ่วจะมีความแข็งแกร่งเพียงระดับแรกของอาณาจักรมหายานแต่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้การกระทำของเธอสามารถสร้างสมดุลให้กับฝ่ายเฉินปิงได้ จูชิงซิ่วกลายเป็นแสงดาบและรีบออกไปเมื่อเห็นสิ่งนี้จีหยุนก็กระโดดขึ้นและวางแผนที่จะต่อสู้แบบสามต่อหนึ่ง เทียนหลัวถูกบังคับให้ล่าถอยเมื่อเห็นว่าเฉินปิงและคนอื่นๆมีจำนวนมากกว่าเขาก็ไม่คู่ควรเลยทันใดนั้นเขาก็สามารถโบกแสงดาบได้ จากนั้นทั้งคนก็หายตัวไปในความว่างเปล่าในทันที จูชิงซิ่วต้องการไล่ตามแต่ถูกเฉินปิงหยุดไว้ หยุดไล่ตามไปที่ภูเขาเกลูกันเถอะฉันหวังว่าผู้ฝึกฝนปีศาจเหล่านี้จะไม่มุ่งหน้าไปยังสนามรบระหว่างเทพเจ้าและปีศาจ เฉินปิงรู้ว่าผู้ชายคนนี้จะไม่มีวันอยู่คนเดียวได้ ต้องมีผู้ช่วย หากมีผู้ช่วยเหลือหลายคนที่มีความแข็งแกร่งเท่ากันหรือสูงกว่ามาในเวลานี้ เฉินปิงคงนิ่งเฉยเกินไป ดังนั้นตอนนี้เฉินปิงจึงต้องค้นหาสนามรบของเทพเจ้าและปีศาจ จากนั้นจึงค้นหาอีกครั้ง